ไหว้บรรพบุรุษด้วยหรือเปล่า คือมันมีข่าวว่าไปไหว้ที่เมืองจีน
ใช่ ไปไหว้ถึงเมืองจีนเลยบินข้ามน้ำข้ามทะเลไป
อืม ค่ะ
ไปหาบรรพบุรุษคุณน็อตนะคะ
นั่นแหละ แต่จริงๆ คุณชมพู่ก็บอกว่ายังไม่เคยไป
ไม่เคยอีกแล้วค่ะ
แล้วยังไงล่ะ ถ้ายังไม่เคยไปแล้วเขาไปไหนอ่ะ
เขาก็ไปไหว้แค่คุณแม่ที่บ้านรู้จักกับคุณแม่ที่บ้านสนิทสนมกัน
อ๋อก็คือ คุณน็อตเนี่ยพาคุณชมพู่ไปเหมือนไปไหว้ผู้ใหญ่ทำค่
ใช
วามรู้จัก
รู้จักกันรู้จักกันแล้วก็มีลุ้นอย่างนี้เราก็ได้ลุ้นกันอีกทีหนึ่งปีหน้านะคะ
อืมก็คือมีการเข้าบ้านแล้วนะ ลุ้นแล้ว ก็เอาเป็นว่าคู่นี้เขายังไม่มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีการแต่งแน่ๆ เพราะว่า
ใช่ยังไม่แต่งแน่
เราก็สงสัยไงว่าที่ไม่แต่งเนี่ย เพราะว่ารับละครปีหน้าไว้เยอะหรือเปล่านะคุณชมพู่ก็บอกว่าแน่นอนก็พอสมควรนะ
ๆอืม ระดับเขาเป็นซุปตาร์แล้ว
ใช่ ตอนนี้ก็คือยังมีอะไรให้ทำเยอะทั้งคู่แหละ
ใช
อายุก็ยัง่ไม่มากเลยนะ ทั้งสองคน
ใช่ก็ยี่สิบกว่าๆกำลังสวยเด้ง
ใช่ไหม
ต้องทำงาน
อืม
make money ก่อน
ค่ะนะ เราก็เอาใจช่วยรอเชียร์อยู่ห่างๆ
สำคัญ ให้เขา ได้แต่งกันหรือเปล่าก็คอยติดตามกันอีกที
เพราะว่าคู่นี้ก็เป็น ใช่ไหมอีกคู่หนึ่งที่น่ารัก
เป็นซุปตาร์เมืองไทยที่ทุกคนสนใจ
ค่ะ ทีนี้ว่าแอบสงสัยไง วันนี้ที่เราจะพูดถึงนะ มันมีคู่ของ
ใช
คุณชมพู่อารยา
่ที่เราเกริ่นกันไว้
คุณน็อตวิสรุตนะคะ แล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งได้ข่าวว่าฟากอายานี่เอามาอัปเดตกัน
ใช่อายาเอามาหามาเด็ดๆ สดๆ ร้อนๆเลยตอนนี้กำลังเป็นซุปตาอยู่เหมือนกัน
อันนี้เป็น ยังไงแล้ว อันนี้เป็นเรื่องแต่งงานด้วยหรือเปล่า
ต้องกลับไปดูใช่เป็นเรื่องแต่งงานด้วยเหมือนกัน
ยังไง
ปีหน้านี่ที่อีฟบอกไว้ว่าจะมีหลายคู่เข้างานวิวาห์กันเลย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็มาเป็นอีกคู่หนึ่งของคือคู่ของคุณแอฟกับคุณสงกรานต์คู่นี้ก็ฮอตมาก
อืมคู่นี้
คุณแอฟตอนนี้ก็มีละครอยู่
ค่ะรอยไหมรอยไหม
วันนี้กลับไปดูรอยใหม่ติดมากใช่มีผีผีอีเมยนี่ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตจะแย่งซีนคุณแอฟหรือเปล่า
เอาวันนี้เลยใช่ไหม แย่งไปแล้วเรียบร้อยนะ
ใช่แต่ว่าแอปเรื่องนี้สวยมากติดละครสวยทุกเรื่องต้องยอมให้เขา
สวยทุกเรื่อง และยังไงเป็น เป็นเรื่องของเขาว่ามีข่าวอะไรแต่งงแต่งงานยังไง
ใช่คู่ที่แล้วเมื่อกี้คุณอ้ำเอ้ยคุณคุณชมพู่ใช่คุณชมพู่กับคุณน็อตนี่บอกว่ายังยังไม่แต่งแน่ๆ
ชมพู่กับคุณน็อตอืม
แต่ว่าคราวนี้เราได้มา confirm ค่ะ คุณแอป confirm ปีหน้าแต่งแน่ๆใช่
ค่ะ ว่า อ้าวจริงเหรอ
และเจ้าบ่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ต้องเป็นคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่านั่นเอง
อืม คืออันนี้เขามีการสัมพงสัมภาษณ์อะไรกันไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ยอมรับมาเรียบร้อยแล้ว ก็คุณแอปก็ออกอาการเขินอายนะคะ
อืม
เนี่ยที่ไปสัมภาษณ์มาเขินอายเวลาถามว่าปีหน้าจะแต่งไหม
ถ้าซูมดูก็อาจจะมีเออ
ก็เขินอาย หน้าชมพู แก้มชมพูเชียว
หน้าชมพูหน้าแดงบ้างอะไรบ้างนะ
ก็มีข่าวออกมาว่าต้นปีหน้าจะแต่ง
ค่ะ ยังไง
ส่วนคุณแอปก็บอกว่ายังค่ะ ยังไม่แน่ใจ ยังไม่กำหนดเวลาที่แน่นอนอาจจะไม่ใช่ต้นปีกำลังหาเลิกอยู่ดูเลิกอีกทีนึง
อ้าว อ๋อ ยังไม่มีวันกำหนด
ยังไม่ได้เลิกที่แน่นอน
อืม
คุณสงกรานต์เขาก็คุณแอปก็โบยไปให้ฝ่ายชายดีกว่าว่า
อ้าวโบยเลย
ใช่ ปีหน้ายังไม่แต่ง
อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้ยังไงให้ไปถามฝ่ายชายอีกทีนึง
โอ้ ก็คือบทสัมภาษณ์ที่เราได้มานี่คือ อันนี้ใครเนี่ย ใครตอบใคร ยังไง
คุณแอปพูด
คุณแอปใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ยังไงบ้างไหนลองอัปเดตให้คุณผู้ชมฟัง
ใช่ ก็บอกว่า สองคนเนี่ยพร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วผู้ใหญ่ก็รับทราบ แต่ว่ายังไม่ได้สู่ขอเป็นทางการอะไรแหวนเวิร์ดนี่ยังไม่มี
อื ม
แต่ว่าบอกผู้ใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วว่าคนนี้แหละ คนที่จะจูงมือเข้าประตูวิวาห์ด้วยกันเป็น
เฮ้ย เออก็
ใช่ฟังแล้วก็อิจฉาเขาเนาะอีฟ
บางทีไม่ไงบางทีได้ยินข่าวแบบ ดาราเวลาถามแบบ เอ้ย คนนี้จะแต่งคนนั้นจะแต่งเออ
ชอบอึกอักอึกอัก
บางทีเราก็ลุ้นไง แต่พอลุ้นไปสักพักแล้วเขาก็ปฏิเสธ เราก็
ใช่ก็บอกว่าไม
คนเชียร์ก็แบบ
่
โอ้ยฝ่อเลย
โอ้ยสรุปจะยังไงกันแน่ แต่คู่นี้เขาตกลง confirm เลย ปีหน้าแน่นอนแต่ช่วงไหนเราต้องติดตามข่าวกันต่อไปอีกทีนึง
อืม นะ
ก็มีข่าวออกมาเยอะ
ก็ ไม่ว่าจะเป็นนี่ไงเขาก็บอกมาเนี่ยที่ถามใช่ไหมว่าได้ข่าวดูฤกษ์มาแล้ว
เรือนหงเรือนหอ ใช
นะเขาก็บอกว่าก็ก็ขาดเอ่อตอนนี้คุยกับคุณสงกรานต์เป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่
่ อืมมีความคืบหน้าบ้าง
มีความคืบหน้าบ้างแล้ว คุณสงกรานต์ก็พูดไปว่าต้นปีแต่ว่าแอปคุณแอปยังไม่ได้ confirm อืม
ก็ยังไม่ confirm ก็ยังไม่ confirm ว่าสรุปจะตอนไหนกันแน่ แต่ว่าที่สำคัญคือเป็นปีหน้าแน่ๆ
อืม
เราได้เห็นสองคนนี้ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินเข้าประตูวิวาห์กันสวยแนๆ
สวยสวย่มาก
ต้องเป็นงานแต่งงานที่อลังการแน่ๆไม่รู้จะจัดเขาใหญ่หรือเปล่า
นะ นี่ไงคุณแอปก็บอก เอ้าไม่แน่เพราะว่ามันเป็นนะที่ของเขาเลย
ใช่ทายาทโบนันซ่าของเขา
ค่ะ นี่ไงเขาบอกว่า
เขาก็เลยบอกว่าถามถึงอืม
กลางปีหรือว่าปลายปีก็ได้
แล้วเขาก็ตอนนี้เป็นประเด็นมากๆเรื่องเรือนหอ
อืม
เขาว่าเรือนหอเป็นร้อยล้าน
ยังไง โอ้
ใช่ร้อยล้านนี่
ร้อยล้าน ไม่ธรรมดา
อยู่ได้ทั้งชีวิตอาญาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้าร้อยล้าน
คือ <laughs> ไม่คือถ้าขนาดเรือนหอยังร้อยล้านอ่ะ คิดดูว่างานแต่งล่ะ
อืม งานแต่งนี่ก็
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเป็นงานช้างบิ๊กบึ้มของปีหน้าแน่ๆทุกคนจะต้อง
อื ม
ดูถ่ายทอดสดไม่คลาดสายตาจับจ้องไว้กับทีวีเลยว่าปีหน้างานแต่งงานจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็ถามถามอีกเนี่ย
เราก็ อ่ะยังไงยังไง
นักข่าวก็ไปถามอีกเรื่องว่าแต่งปีหน้าแล้ว เรื่องพอแต่งแล้วเขาก็ต้องถามกันต่อไป เรื่องของปั๊มทายาทกันเลยหรือเปล่า
เดี๋ยว อ๋อแมนเอ้ย
ใช
มันเหมือนเป็นแบบคำถามฮอตฮิตนะ
่
เหมือนเป็น pattern
ใช่ว่าจะมีแบบ ลูกมีทายาทสืบสกุลโบนันซ่ากันเลยหรือเปล่า
ใช่ไหม อ่า ยังไงแล้วเขาตอบว่า
แอปเขาก็เขินค่ะเขินเหมือนเดิม
เขินนะคะยิ้มค่ะ
ใช่ยิ้มหวานใส่กล้องเหมือนเดิม บอกว่ายังค่ะยังไม่มี
อื
ยังไม่ได้ยังไม่ได้รีบอะไร
ม
ขอใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันก่อนสักพักหนึ่ง
ใช่สิ ก็วันคือวันแต่งเขาก็ยังไม่ได้ plan ขนาดนั้นเลย
ใช่
อยู่ไปถามเขาว่าจะมีลูกเลยไหม
จะมีทายาทหรือยังเขาก็ยังแบบเขิน
คือถ้าเกิดว่าคุณแอฟตอบว่า
มีแน่ๆคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่ฮือฮากันเลยทันที
วางแผนจะมีเลยคราวนี้ฮือฮาเกินไปนะก็เอาเป็นว่าแต่งแน่อ่ะเดี๋ยวอีฟสรุป่ให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าแต่งแน่นะสำหรับคู่คุณแอฟ
ใช
แต่เป็น
คู่แอปนี่แต่งงานแน่
ปีหน้านะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหนไม่ว่าจะเป็นต้นปีหรือกลางปี ส่วนแต่งแล้วจะมีทายาทเลยไหม อันนี้คุณแอฟก็บอกว่ายังไม่มี
ๆยังไม่มีแน่นอน
เฮ้ย แต่ก็แอบดีใจที่อย่างน้อยก็มีคู่หนึ่งที่เรา
ยอมรับให้เราได้แบบ
ลุ้น
ได้คอยลุ้นดูคราวนี้ไม่ต้องลุ้นได้เห็นแน่ๆปีหน้าสำหรับคู่คุณแอฟกับคุณสงกรานต์นะคะ
เออ แล้วก็แต่งชัวร์
แต่งชัวร์ได้เห็นแน่นอน
แบบนี้นะ อืม แต่จริงๆวันนี้นะ
อืม
อัปเดตข่าวดาราไปแล้วนะ แต่อีฟก็มีข่าวอื่นมาอัปเดตด้วย
ข่าวอะไรคะอีฟอีฟเตรียมอะไรมา
อันนี้นะมันเป็นข่าวของประเทศจีนเลยเป็นฟากว่าเขาบอกว่าสาวจีนคนหนึ่งนะเธอชื่อว่าหม่าเจเนี่ยกำลังเออเธอไปปีนกำแพงปราสาทที่มีความสูงถึงเจ็ดสิบฟุตเพื่อเข้าไปชมการแสดงโดยที่เธอไม่ต้องจ่ายค่าเข้าชม
อืม แล้วเขาบอก อืม
อันนี้ไม่รู้รายการมีภาพหรือเปล่าแต่ว่าเอามาอัปเดตกันให้ฟังแล้วกันนะ
ประหยัด
แล้วก็เพื่อนของเธอเนี่ยก็บอกว่า
นี่ไงคะภาพมาแล้ว
นี่เลยนะ เธอชื่อว่าหมาเจ
นี่กำแพงสูง
เฮ้ยมันสูงมากอะ่ะ
ตั้งชันเป็นตั้งฉากด้วย ไม่รู้เธอปีนยังไง
โอ้ โอ้ยเอ้ย
ถ้านางตกลงไปนี่ท่าทางนางจะไม่คุ้ม
นี่เขาบอกว่าหมาเจเนี่ยเขาปีนโดยไม่มีเชือกหรือว่า stand in หรือว่าอุปกรณ์อะไรช่วยเลย
อืมแล้วแล้วนางนี่ฝึกปีนมาจากที่ไหน อีฟรู้มาหรือเปล่า
เพื่อนไงเพื่อนของเขานะ อันนี้เพื่อนของเธอเลยเล่าว่า เธอเติบโตนะในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซู เพราะว่าเติบโตมาเนี่ยก็ปีนกำแพงจากปราสาทจงหัวมาตั้งแต่เด็ก
อืม
คือปีนเข้าชมปราสาทโดยไม่เสียค่าเขาเรียกว่า
ใช่ไม่เคยเสียค่าเข้าชมเลย
ค่าเข้าอ่ะค่าจ่ายค่าเข้าค่าชมการแสดงมาตั้งแต่เด็กนี่ไง นี่เป็นความชำนาญมากนะคุณผู้ชมห้ามเลียนแบบเด็ดขาด เพราะว่าเรารู้ไหมว่า
อืมเพราะตกลงไปไม่คุ้มไม่แนะนำ
เงินที่ค่าค่าแสดงอ่ะเท่าไหร่ สองจุดห้า ปอนด์
สองจุดห้าปอนด์
เท่านั้นเป็นอาญาเนี่ยจะยอม <laughs> ยอมปีนไหมหรือว่า
อายายอมจ่ายดีกว่าหรือไม่ก็ยอมดูโปสการ์ดข้างหน้าดีกว่าถ้ากำแพงสูงขนาดนี้
ยอมจ่าย อ๋อ คือถ้ามีการแสดงใช่ไหมนี่ไง่
ใช
เฮ้ยอันนี้ในภาพเหมือนจะเป็นแบบ มีคนเชียร์อยู่ด้วยนะตรงกำแพงหรือเปล่า
มีเหมือน เป็นอายายาก็คงต้องไปดู
อันนี้คือเขากำลังปีนเลยใช่ไหมไอ้ก้อนดำๆนั่นคือตัวเขาใช่ไหม
กำลัง หน้าหน้าน่าจะเป็นตัวเขา
อืม
เขาก็ปีนขึ้นมาสูงใช้ได้น่าจะตึก
เจ็ดสิบฟุตนะเขาบอกว่าความชัน
ตึกสามชั้นความชันเกือบจะตั้งฉากเนี่ยดูดูในรูปได้เลย
ตั้งฉาก อีกนิดจะตั้งฉากแล้ว
ตกลงไปกิ้งตกไปก็
อืม
พื้นดินค่ะ
รอลุ้น
<laughs> ไม่มีอะไรรอรับ ไม่มีเชือกไม่มีอะไรเลย
ก็ แล้วก็คอยเป็นแฟนคลับติดตามเขาละกันว่าเขาจะมาแบบปีนอะไรให้ดูอีกหรือเปล่าเรื่อยๆนะ
อืมเขาบอกว่าเขาปีนอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ไม่เคยเสียค่าเข้าชมค่ะ
เก่งมาก
เราก็ต้องไปดูต่อเผื่อเขาจะมีกำแพงที่สูงกว่านี้ให้เราได้ดูกัน
อันนี้ก็เป็น โอ้ เพิ่มเข้าไปอีกนะระดับความสูงก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะดูด้วยนี่ไงมี เอส เอ็ม เอส ฝากบอกด้วย
อืม เอส เอ็ม เอส วันนี้ก็ประเด็นฮอตตอนนี้นะคะ น้ำท่วม ตอนนี้จุดรับบริจาคน้ำท่วมตรงไหนใกล้บ้านแต่ละคนใกล้บ้านเพื่อนๆ ผู้ชมรายการก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกนะคะที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก วันนี้เรามีรางวัลน่าสนใจมากเป็นปัญหาโลกแตกเรื่องความอ้วนกระชับสัดส่วน
อืมเป็น <laughs> อ๋อ โอเคกับชุดกระชับสัดส่วนจากพิชชี่พิงค์นะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับใครที่โทรไปสั่งซื้อฝากบอกไว้ก่อน
อ่าถ้าบอกรายการเรา
ถ้าโทรไปสั่งซื้อโดยตรงแล้วบอกว่า
มาจากรายการได้รู้จักรายการนมสดเนี่ย
อืม
เรามีส่วนลดให้ด้วย
แล้วยังไง กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ลดไม่ใช่น้อยๆใช
โทรไปได้เลยนะที่
่
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสี่หนึ่งหกหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่ามาจากรายการนมสด
รายการเรานมสดใช่จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ เข้าไปดูก่อนนะที่เว็บไซต์
อืม
Peachy Pink แล้วก็ขีดตรงกลางนะว่าไทย
ใช่ ไทย ดอทคอม
ดอท คอมนี่ขึ้นที่หน้าจอด้วย
นี่ลองกดเข้าไปได้เลย
จริงๆ ถ้ามี เอส เอ็ม เอส เข้ามานี่อยากจะอ่านด้วยนะ จะได้บอก
<laughs>
บอกได้ทันท่วงทีว่ามันมีที่ไหนเขตไหนยังไงบ้าง
ใช่ มีตรงไหนบ้างเผื่อเพื่อนๆอาจจะเตรียมตัวแพ็คของเสร็จแล้วจะได้บอกเลยได้รู้เลยทันที
อืมได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อดีกว่าว่าวิธีออกเดทเนี่ย
กลับมา
จะพูดจะจากันยังไงนะคะ
มีวิธีอะไรบ้าง
กับช่วง
กับช่วงหน้า